สวัสดีครับทุกคน พามาเดินเสือป่านะครับวันนี้ มาดูว่า อาทิตย์นี้จะมีของอะไร หรือว่า iPhone ราคาถูกๆ ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ ประมาณ เก้าโมงหาสิบโมงครับวันนี้ครับ คนก็เริ่มมาแล้วครับ มาเดินดูของ นี่นะครับ ข้างๆตึกตองห้าเสือป่า ก็อันนี้ครับ ของเขาก็เริ่มมาเทแล้วนะครับ อันนี้ก็เทตั้งแต่ เมื่อวานแล้วครับ ตอน เมื่อวานวันเสาร์นะครับ เขาก็มีขายวันเสาร์อาทิตย์นะเทอย่างนี้ นี่ก็เริ่มมีคนมาเยอะแล้วครับ หาเลือกดูเลือกหากันได้นะครับ นี่ก็ เดินนี้ครับ มาเจอนี่ครับ เจอ iPhone นะครับ ตัวนี้ครับ เป็น iPhone เจ็ด Plus นะครับ
เปิดไม่ติดครับพี่
เปิดไม่ติดนะครับ วันนี้งานอะไร เจ็ด Plus สองตัว
อะไรอันนี้
นะ
เขาว่าตัวละสองร้อยบาท
ได้ได้ body เอาไปตัวละสองร้อย
อันนี้สำหรับคนที่ เอาไว้ไปทำอะไรได้นะครับนี่
ตัวละสองร้อยเหรอ
ใช่ นี่ไงเอาไป เอาไปเจ็ดร้อยติดรหัส เดิมๆเลยเพิ่งได้มา
อันนี้เท่าไหร่
เจ็ดร้อย
โอ้ทำไม
บายพาส
ราคาแรงอย่างพี่
เนี่ยอ่ะไปสองตัวเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า ถ้าสองตัวนะ เนี่ยตัวนี้ body มันสวย จอ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่พี่
ฮะเอาไปสี่พันห้า
สิบเอ็ดสี่พันห้า
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบเอ็ด หลักร้อยเลย อืมเป็นเหมือนกัน อันนี้ก็แบบจอนะครับก่อน ไอโฟน เจ็ด Plus นะตัวละสองร้อย จอดีไม่แตกก็ สองร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะสองตัวนี้ แต่จะเอาไปประกอบดูนะครับว่าจะติดไหม สามก็ไม่ได้พี่ เอาสองตัวนี้ จะเอา body ด้วยนะอยากได้ body นั่นแหละผมอ่ะ
มัน มันมีตัวหนึ่ง
ค้างเลย
นี่เท่าไหร่เฮีย โอเค ก็ยังไม่แกะนะ เปิดไม่ติด เจองานวัดดวงครับทุกคน อันนี้ก็ iPhone หก เอส นะสองตัวนี้ สามร้อยบาท สามร้อยบาทตัวละร้อยห้าสิบ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอดูว่าจะได้ไหม
นอกจากจะมีพวกมือถือแล้วนะครับ ก็ยังจะมีพวก ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ก็มี พวก power bank อะไรก็มีด้วยนะครับ นี่ก็ ชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทประมาณนี้นะครับ นี่ก็มาเลือกดูเลือก ชมได้นะครับ มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แบบนี้ ถ้าวันปกติก็จะไม่ได้มีเอามาเทนะครับ นี่ก็จะเป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์ มาเดินดูได้นะครับ ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทเองครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เสือป่าอาทิตย์นี้ มาเลือกเดินดูได้นะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกล มาได้หลายทางนะครับ อันนี้ก็เสือป่า ตั้งอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ใครที่ถามเข้ามาก็อยู่กรุงเทพมหานคร เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ถนนเสือป่า เช็ค Google ก็จะขึ้นเลยนะครับ นี่มาได้หลายทางนะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ไง
สองตัวเท่าไหร่เจ๊
กินป่ะ
เจ๊สองตัวเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยใช่ไหม
มันเน็ตหรือเปล่าดูเบิงมันเอามาเบิงเนี่ย
อ่าวันนี้ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ iPhone ไม่กี่ตัวนะ ส่วนมากจะเป็น Android จะเยอะกว่านะครับ วันนี้อาทิตย์นี้นะ อันนี้ก็ ดูช่างพี่ช่างเขาเลือกดูครับ Android ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ภาพรวมเสือป่าอาทิตย์นี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป